สี่อาหารให้พลังงานสูงครับร่างกายตื่นตัวกระตุ้นสมองครับต้องบอกเลยว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกตื่นมารู้สึกง่วงเหงาหาวนอนอ่อนเพลียไม่สดชื่นครับวันนี้ผมมีสี่อาหารที่สามารถหาทานได้ไม่ยากครับทำให้ร่างกายตื่นตัวให้พลังงานได้ดีและกระตุ้นสมองได้ครับมีอะไรบ้างไปฟังกันครับอาหารอย่างแรกคือข้าวกล้องและข้าวโอ๊ตครับต้องบอกเลยว่าข้าวกล้องและข้าวโอ๊ตเนี่ยเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ขัดขาวนะครับมีพวกสารสำคัญเยอะมากมีวิตามินเยอะมากและก็มีธาตุเหล็กครับที่สำคัญในข้าวกล้องและข้าวโอ๊ตครับยังมีสารสำคัญสองตัวคือหนึ่งวิตามิน บี รวมครับต้องบอกเลยวิตามิน บี เนี่ยช่วยเรื่องอะไรกระตุ้นระบบประสาทและสมองโดยตรงครับและในข้าวกล้องและข้าวโอ๊ตครับยังมีสารสำคัญอีกหนึ่งตัวครับที่เรียกว่าสารกาบาครับเป็นสารที่สามารถส่งผลโดยตรงต่อการกระตุ้นสมองได้ดีครับอันที่สองครับคือกล้วยครับต้องบอกเลยว่ากล้วยเนี่ยสามารถให้พลังงานได้สูงมากครับและในกล้วยครับยังมีสารสำคัญสองตัวครับคือโพแทสเซียมและแมกนีเซียมครับนอกจากให้พลังงานสูงครับยังสามารถช่วยย่อยได้ดีและสามารถทำให้ร่างกายขับถ่ายได้ดีขึ้นครับและอันที่สามครับคือไข่ไก่ครับต้องบอกเลยว่าไข่ไก่เนี่ยเป็นอาหารที่มีประโยชน์เยอะมากครับให้โปรตีนสูงมากและในไข่ไก่ครับยังมีโอเมก้าสามครับมีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี หก บี สิบสองครับและยังมีสารสำคัญอีกหนึ่งตัวที่เรียกว่าสารโคลีนครับเป็นสารที่สามารถกระตุ้นระบบประสาทและสมองได้โดยตรงครับและอาหารอย่างสุดท้ายครับคือถั่วครับต้องบอกเลยว่าถั่วอัลมอนด์พิสตาชิโอวอลนัทหรือถั่วไทยก็ได้ครับเช่นถั่วลิสงเนี่ยมีสารสำคัญเยอะมากและเป็นตัวที่สามารถกระตุ้นสมองได้ดีครับถั่วเนี่ยมีสารสำคัญคือตัวโอเมก้าครับโอเมก้าแบ่งได้สองตัวครับคือหนึ่ง อี พี เอ ครับ อี พี เอ คืออะไร อี พี เอ คือสารที่สามารถจับไขมันที่หลอดเลือดและไปทำลายที่ตับได้ครับและสารสำคัญอีกหนึ่งตัวในถั่วครับคือ ดี เอช เอ ครับ ดี เอช เอ คืออะไรครับ ดี เอช เอ คือตัวที่สามารถกระตุ้นระบบประสาทและสมองได้โดยตรงครับเพราะฉะนั้นถั่วเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอาหารที่สามารถให้พลังงานและกระตุ้นสมองได้ดีครับและนี่คือสี่อาหารนะครับให้พลังงานสูงร่างกายตื่นตัวกระตุ้นสมองได้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบข้อมูลดีด้านสุขภาพนะยังไงก็ฝากกดหัวใจกดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ